โอเค อ่ะเห็นทางขึ้นเลยนะคะอนาคตของเราแคบๆนั่นนะคะ พยายามชิดซ้ายไว้นะคะ อย่ามองขวาค่ะมองตรงค่ะถ้าเรามองขวาเห็นไหมซ้ายจะชนเราไม่เห็นเลย
อ๋อ อืม
นี่ชิดซ้ายไว้ก่อนนะพอกระจกเราตรงเหลี่ยมเนี่ยค่ะเห็นไหมเหลี่ยมด้านขวาให้เราหมุนขวาขึ้นไปเลย
อันนี้บังเนาะ
เนี่ยค่ะต้องโยกศีรษะมองให้กระจกมองข้างเราตรงก่อนนะอย่าเพิ่งไปหมุนเยอะค่ะปล่อยเบรกขึ้นมาเลยมองไกลๆค่ะอย่าไปมองเหลี่ยมนี้ไม่ต้องหมุนเพิ่ม
อ่ะ
ค่อยๆเติมคันเร่งมาค่ะแล้วมองตรงเลยค่ะ ตอนนี้เราต้องค่อยๆเตรียมคืนและถ้าหมุนเพิ่มเนี่ยชนแน่นอนนะคะ ดูเหมือนแคบแต่จริงๆพวงมาลัยไม่ต้องใช้เยอะนะคะ นี่แหละ แตะเบรกไว้แตะเบรกไว้ พอหมุนปุ๊บมองขวาไกลๆเลยค่ะอย่ามองเสามองขวามองข้างหน้ามองข้างหน้าถ้ามองเสามันจะเข้าหาเสานี่มองไกลไปข้างหน้าเลยค่ะ ตรงนี้ต้องมองหาทางออกนะ จะเลี้ยวขวาใช่ไหมแล้วก็ชิดซ้ายก่อนอันนี้เราซิ่งไปไหมคะ อันนี้ไม่มีใครตามหลังเลยนะคะเราไม่ต้องซิ่งแล้วนะ
อ๋อเหรอซิ่งไปเหรอคะ
ซิ่งไปค่ะ
อ๋อมันจะไม่ค่อยรู้
เบี่ยงซ้ายหน่อยนะคะเบี่ยงซ้ายหน่อยเท้าอยู่ที่เบรกไว้นะคะ
จะ ไม่ค่อยรู้
โอเค อย่าเพิ่งหมุนเยอะค่ะ
มันแคบเหมือนกันเนาะ
ให้กระจกเรานะกระจกมองข้างเสมอกับตรงมุมนี้ก่อนเห็นไหมมุมขาวเหลืองเตี้ยๆเนี่ยค่ะ ปล่อยเบรกไปก่อนอย่าเพิ่งหมุนนะคะ ปล่อยเบรกไปปล่อยเบรกไป ประมาณแค่นี้ค่ะเนี่ยกระจกมองข้างเราอย่างเงี้ยแล้วค่อยหมุน
หมุนเยอะอีกได้ใช่ไหม
ค่ะแล้วมองขวาไกลๆเลยค่ะมองไกลๆอย่าไปมองทางนี้หมุนเพิ่มได้เลยค่ะ
ผ่านวะเนี่ย
มองตรงนู้นมองตรงนู้นอย่าไปมองทางนี้มองทางนู้น มองหาทางออกไว้ ต้องเชื่อในการมองไกลนะเห็นไหมถ้าเรามองทางนี้มันจะเข้าไปชิดทางนี้
ปล่อยคันเร่งหน่อยเนาะ
คืนน้อยๆนะคืนน้อยๆอย่าเพิ่งคืนเยอะเห็นไหมรถเรามันยังไม่ตรง 100% นั่นแหละ หมุนขวามองขวายาวๆเลยค่ะ พอถึงทางราบมันจะง่ายหน่อยเพราะมันกว้างแล้วมองไกลไปตรงนู้นเลยค่ะ
อีกครั้งหนึ่งแล้วกันฝึกขึ้น
ใช่
ปกติจะ
อันนี้ซิ่งไปนะคะกลับมาที่เบรกไว้นะคะ
เฮ้ย
แตะเบรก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 ไว้แตะเบรกเยอะแตะเบรกเยอะนะคะเดี๋ยวเลี้ยวไม่ทัน
แสดงว่า มือเท้าหนัก
เดี๋ยวเลยทางขึ้นไปแล้ว
เลยค่ะ
แตะเบรกไว้แตะเบรกไว้ ต้องโฟกัสทางที่เราจะไปไว้นะปล่อยเบรกก่อนห้ามหมุนพวงมาลัยอยู่กับที่นะคะให้รถเคลื่อนที่ไปก่อน
ถอย
มองหาทางออกค่ะมองไปสุดทางข้างบนเลย อย่ามองตรงนี้นะมองสุดทางข้างบนนะคะ มองไปหาลูกศรที่มันชี้ตรงนู้นนะคะ นั่นแหละ จ้องป้ายระวังรถทางซ้ายค่ะมองข้างบนไว้ดูป้ายไว้ ดูป้ายนั้นไว้ค่ะเห็นไหมเราจะเห็นภาพรวมของเลนแล้ว แตะคันเร่งนิดเดียวพอแล้วกลับมารอที่เบรกไว้นะคะแล้วมองขวาค่ะมองบันไดอันนู้นไว้ มองไปสุดบันไดอันนู้นเลยค่ะมองบันไดไว้อย่าไปมองข้างซ้าย มองบันไดอันนู้นค่ะบันได นั่นแหละนี่คือเส้นนำสายตาเห็นไหมเราจะเห็นภาพรวมของเลนเลย อันนี้ห้ามกดจมลงไปแล้วนะอันนี้ต้องปล่อยคันเร่งแล้วนะคะกลับมาที่เบรกนะแล้วก็ชิดซ้ายไว้หน่อยนะคะ ให้กระจกเรานะเสมอขอบตรงนี้ก่อนกระจกมองข้างใช่ค่ะ
กระจกนี้ เสมอไอ้เหลืองๆนี้
ใช่ให้เสมอก่อนนี้ยังไม่เสมอนะไปให้มันเสมอนี่ค่ะให้เหมือน
คือไปข้างหน้าใช่ไหม
ให้เรารู้สึกว่ามันเลยไปนิดหนึ่ง
อ๋อเพราะไม่งั้นเราจะติดขอบนี้
แล้ว ถูกต้องค่ะแล้วก็ปล่อยเบรกมองไกลเลยค่ะอย่าไปมองทางนี้นะมองแสงที่ปลายอุโมงค์เลยค่ะ มองแผงกั้นเลยค่ะที่มีรูปรถเข็นเห็นไหมเห็นรถเข็นไหมคะมองรถเข็นไว้นะ จ้องรถเข็นอันนั้นไว้เลยค่ะอย่ามองซ้ายขวานะมองรถเข็นไว้ จ้องรถเข็นไว้ นั่นแหละ คราวนี้มองหาทางออกนะคะมองขวาไปไกลๆเลยค่ะ
หมุนเยอะได้เนาะ
เห็นสามเหลี่ยมตรงนู้นไหม เอาแค่นี้พอนะคะเห็นไหม
โอเค
นี่เราเริ่มเข้าเลนได้แล้ว เราไม่จำเป็นต้องหมุนเยอะเลย
อ๋อเราก็ กลับหัว
ใช่
ค่ะอันนี้ค่ะ
ตอนลงยากกว่าตอนขึ้นรู้ไหมคะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่
ปวดขา
เดี๋ยวเรา ลงดูนะคะลองลงสลับขึ้นนะเลยเดี๋ยวลองฝึกจอดดูจะได้ให้พักขาแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวลองลงไปหนึ่งชั้นก่อนนะเป็นออเดิร์ฟนะคะแต่ก่อนลงเห็นไหมระวังรถทางนี้เพราะเขาก็ลงมาได้ด้วยต้องช้ากว่านี้นะคะเผื่อเขาก็ไม่ได้ดูเรา
อืมได้ค่ะ อืม
ลงไปเท้าต้องที่เบรกเท่านั้นห้ามคันเร่งเนี่ยกระจกเราเลยเสานี่ไปเล็กน้อย
เราต้องติดซ้ายไว้ก่อนนะคะแต่ตอนมันเป็นเลนของเรา
ไม่เป็นวันเวย์เลยค่ะขับอยู่กึ่งกลางได้เลย นี่โชคดีที่จอดกว้างมากนะคะมองตรงๆนะมองลงไปข้างล่างเลยค่ะอย่าไปมองซ้ายขวา แล้วมองป้ายดำๆตรงนั้นเลยค่ะเห็นไหมนั่นแหละ
เบรกอย่างเดียวเลยนะคะ
ใช่อยู่ที่เบรกเท่านั้นนะคะ พอเริ่มขวามองไกลเลยค่ะมองไกลไปด้านขวาสุดทางตรงนู้นก่อนอย่าเพิ่งไปมองทางลง
ค่ะอันนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราตรงไปก่อนนะคะแล้วไปขึ้นทางนู้นอีกแล้วก็ไปหาที่จอดกัน
อ๋อค่ะ อ๋อได้ค่ะ
เวลาเติมคันเร่งเนี่ยค่ะค้างเท้าไปเลยไม่กดเพิ่มแล้วนะคะ
อันนี้ประมาณนี้เนาะ
แค่นี้พอ ในลานจอดรถอย่าคิดว่ามันโล่งอย่างนี้เห็นไหมทุกคนบางทีออกพรวดพลาดช้อปปิ้งเสร็จไม่สนใจอะไรแล้ว อันนี้ติดซิ่งไปนะคะ คราวนี้กลับมาที่เบรกไว้นะกระจกเราเลยขอบปูนเหลืองๆนี่เล็กน้อยนะแล้วเราหมุนขวาต่อเนื่องนะคะ พอหมุนปุ๊บมองขวาไปยาวๆเลยค่ะมองไกลไปด้านบนเลยอย่าไปมองซ้ายนะเราต้องการเลี้ยวขวามองขวานะคะต้องการเลี้ยวทางไหนมองไกลไปทางนั้นนี่มองรูปรถเข็นไว้เหมือนเดิมเลยค่ะตรงป้ายนั่นนะคะ มองกลวยสีส้มไว้ นั่นแหละ พอเลี้ยวขวามองขวาเลยค่ะ เห็นไหมเห็นป้ายดำๆลูกศรเหลืองๆตรงนู้นไหมคะไกลๆเลย เคยถอยจอดในหมู่บ้านลักษณะแบบนี้ไหมเคยถอยไหมคะโอเคเดี๋ยวลองถอยหนึ่งช่องนะด้วยตัวเองนะคะฝั่งไหนก็ได้
นี่ค่ะ
ผิดถูกไม่เป็นไรนะคะแก้ไขมากไม่เป็นไร เอาตามที่เราถนัดก่อน
แต่มันไม่ค่อยตรงเส้นเคยฝึกในหมู่บ้านละ
โอเคคราวนี้ต้องมองซ้ายมองขวาสลับกันนะคะ มองซ้ายมองขวาตลอดอันนี้ได้เลือกเป็นช่องริมหรือช่องกลางไหมคะ
กลางค่ะ
โอเค ดูสัดส่วนแล้วน่าจะเป็นช่องไหนคะคราวนี้ก็ค่อยหยุดรถเลยนะสมมุติเราเล็งช่องไว้แล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เห็นไหมสัดส่วนอยู่ช่องไหนคะ
กลาง
ช่องกลางไหม ดูเส้นด้านซ้ายนะคะอันนี้ปรับกระจกลงมานิดหน่อยได้นะเดี๋ยวลองปรับกระจกซ้ายลงมาช่วยนะคะ กดกระจกลงได้นะเป็นมือใหม่ต้องใช้กดกระจกช่วยนะคะให้เห็นเส้นลงมานิดหนึ่งกดก้มลงนะ
อืม โอ้ย
แล้วก้มกระจกลง ให้เห็นพื้นเยอะขึ้นนะ ต้องดึงลงมาอย่างนี้ไหมคะ นั่นแหละ
นี่ใช่ไหมคะ
ค่ะดึงลงมากดลงมาอีกนะคะให้เห็นเส้นตรงพื้นเห็นไหมโอเคตอนนี้เป็นไงคะเราล้ำเส้นไหม
อีกเนาะ อ๋ออย่างนี้ดีกว่า
ดูด้านซ้ายอย่างเดียวไว้
อ๋อ ล้ำเหมือนกันเนาะ
ล้ำ คราวนี้ลองหยุดรถดูตรงนี้ก่อนนะคะลองมองล็อก3ล็อกข้างหน้าเท่ากับของเราเลยสัดส่วนเราน่าจะอยู่ช่องไหนคะ
เราคล่อมอยู่เนาะ
ถูกต้องเดี๋ยวเราต้องแก้ไขนะคะด้วยการเดินหน้านะ เดินหน้าตอนนี้ให้เราหมุนขวาไว้ก่อนแตะเบรกไว้นะคะแตะเบรกไว้ หมุนขวาให้เราตรงกับช่องนี้ให้ได้ตามที่เรามองเนี่ยค่ะ
ช่องช่องขวาเนาะ
ใช่ถ้าเราทำให้ตรงกับเขาได้พอแล้วค่ะแค่นี้เพราะจอดจริงๆมีรถจอดอยู่ด้วยเราล้ำขนาดนี้ไม่ได้
อืม
คราวนี้ต้องถอยแล้วนะคะ ตอนถอย เราต้องการชิดทางไหนเพิ่มคะ เราก็ปรับพวงมาลัยไปด้านนั้นแหละค่ะ ชิดเยอะหมุนเยอะนะคะ แต่ปล่อยเบรกน้อยๆนะมันจะได้มีพื้นที่คราวนี้ดูด้านซ้ายเห็นไหมคะยังเบียดเส้นอยู่เราก็เพิ่มไปฝั่งที่กว้างเหมือนเดิม
อืม
ฝั่งไหนกว้างกว่าดึงพวงมาลัยไปทางด้านนั้นนะคะ
มันจะ
เนี่ยค่อยๆถอย
ก้นมันจะไปเยอะอย่างนี้ถูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องเอียงเห็นไหมด้านซ้ายถึงจะเปิดออกหลังจากนั้นเรากลับมาค่ะค่อยๆหมุนกลับมาให้ล้อตรงก่อน
อ๋อ จะงง
ลองจับ10กับ2แค่นี้ก่อนแล้วค่อยๆถอยดูนะคะไม่เป็นไรค่ะ
จะงง จะงงเรื่องนี้
จับ10กับ2ไว้นะเนี่ยพวงมาลัยต้องอยู่ center อย่างนี้ช่องใหญ่อยู่ตรงหน้าปัดเสมอไว้โอเคคราวนี้ถอยไปเรื่อยๆทางไหนชิดคะลองมองดี
อ๋อ เหมือนทางนี้จะชิดแล้วค่ะ
ๆ ก็ดึงมาฝั่งตรงข้าม หรือว่าฝั่งที่กว้างกว่าเห็นไหมทางนี้แล้วก็ดูให้รถขนานกับเส้นนะคะค่อยๆเพิ่มมา
อืม
ดูทางซ้ายนะรถขนานเส้นยังคะ
อย่าง
ยังแล้วดูขวามีช่องว่างอยู่ไหมรถเรากับเสา
ชิดนะคะ
ชิดเดินหน้าแก้ไขใหม่ไม่เป็นไรนะคะ แต่อย่าเบรกไว้ก่อนนะก่อนเดินหน้าคิดก่อนไปตอนนี้เราจะทำยังไงให้รถเราตรงช่องเขาคะจะหมุนทางไหนดี
ทางขวา
หมุนขวาเยอะๆเลยค่ะ ปล่อยเบรกน้อยๆนะแล้วหมุนเยอะๆเดินหน้ามองข้างหน้าไว้นะคะ แล้วพวงมาลัยกลับมา center ไว้ก่อน
อันนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
โอเคหลังจากนั้นก่อนถอยหลัง เหมือนเดิมค่ะถามตัวเองก่อน ทางไหนกว้างกว่า
อ๋ออันนี้กว้าง
เอาพวงมาลัยไปทางนั้นเหมือนเดิม เราต้องดูข้างๆนะถอยหลังอย่าไปดูข้างหน้าแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาตรงเลยค่ะเพราะเราต้องการเข้าไปแค่เล็กน้อยพวงมาลัยกลับมาตรงได้แล้วนะไม่งั้นมันจะชิดเสาอีก
อืมนะคะโอเค
คราวนี้ในอนาคตถ้าถอยไปเรื่อยๆจะชิดทางไหนเพิ่มไหม
ไม่ค่ะอย่างเงี้ย
ลองถอยดูก่อนอันนี้ต้องถอยนะต้องเข้าไปอีกเราจะจอดแบบนี้ไม่ได้นะคะ ดูในกระจกขวามาเริ่มเบียดเสาไหม ต้องดึงมาฝั่งที่กว้างนะคะ นี่ต้องดึงมาทางไหนฮะ ทางซ้ายนะ ดูทางขวายังมีช่องว่างอยู่ใช่ไหมคะ มีที่กั้นด้านหลังไหมที่เราเห็น
มี
มีแค่นี้พอแล้วไม่ต้องไปเร่งใส่นะคะเปลี่ยนเป็นเกียร์ P นะ
ไม่ได้
แล้วดึงเบรกมือขึ้นก่อนนะคะ พักขาได้เลย โอเคตอนนี้สิ่งที่เห็นก็คืออาจจะมีงงบ้างนะกับช่องที่เราจอดนะคะ
อืม
แต่การจอดแบบถอย90องศาค่ะมันที่โรงเรียนก็ฝึกมาให้ค่ะถอยแบบเนี้ยถ้าเกิดเวลารถเยอะจริงๆอะค่ะ จะแทบไม่ทันเขาเลย เพราะฉะนั้นการฝึกก็จะฝึกแบบใหม่
ใช่ อืม
แบบใหม่ที่ครูณัฐจะฝึกให้นะก็คือเราเลี้ยวมาปุ๊บใช่ไหมคะจากที่เราจะนับให้รถเราอยู่ในช่องไหนก็แล้วแต่แล้วเข้ามาอยู่ในช่องนี้เปลี่ยนเลยค่ะเราจะเอาหน้าขึ้นไปก่อน พอเหวี่ยงหน้าขึ้นไปใช่ไหมคะท้ายมันจะเฉียงเข้าหาช่อง
อ๋อ
มันจะเห็นภาพรวมง่ายขึ้น